ณ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ ยังมีโบราณสถานอันเรืองรอง เชื่อว่า เป็นศาสนสถาน บูชาองค์พระศิวะมหาเทพ เทพเจ้าอันสูงสุดที่สุดในศาสนาฮินดู โดยจำลองดุจดังทิพย์วิมาน ที่ประทับพระศิวะบนเทือกเขาไกรลาส ปราสาทเขาพนมรุ้ง เกิดปรากฏการณ์อันน่าอัศจรรย์ มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก คือปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่องประตูทั้งสิบห้าประตู และเชื่อกันว่า ผู้ใดได้พบเจอกับปรากฏการณ์แสงอาทิตย์ผ่านช่องสิบห้าประตูปราสาท ซึ่งเปรียบดังแสงที่ชำระล้างสิ่งชั่วร้าย และนำพาความรุ่งโรจน์สู่ชีวิตของผู้ที่พบเจอ โอมนมัสสิวายะ ขอพรบารมี ขององค์พระศิวะมหาเทพ จงดลบันดาลให้มวลมหาประชาท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขสมปรารถนายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิด โอ ก่อนพระนมดุจดวงปทุม คีรินทรวาดฟอนนวยนา ถวายเจ้า องค์ศิวะ เอ๋ยดอกปทุม ผู้ทรงฤทธา บารมี ผู้ มิ่งสีบวรกา ชานา ตรา สมัยเอ๋ย บูชา วนาบรุงพนมรุง นามเรียกขานศาสนาสถานขอ ข้า ขยงจรี แววเสียงลอยลงวอนขยงบูชามหาศิวาลัยน้อมผ้าไหมกราบกรานเดินนานนาปีอัญชุลีเหนือเสียนที่สาอาคเนพนมรุงวนเวียนขน้อยบูชาอาศิรนาตกรรมพรำพร้อมบุญญาองค์มหาพระศิวะมหาบารมีข้าน้อมอัญชุลี วา ขอไหว้
ปวงขยมจะเรียงส่งเสียง สรรเสริญสำเนียงมนต์คอ พระศิวะเจ้า ผู้แฝงเฝ้า ริกา พาราพนมรุ้ง คุ้มภัย ปวงข้าประนมพรใส ผ้าไหมแนบฤทัยที่แสนศรัทธา ใจเกิดร้อยนำพา บรรดามวลจะเรียงขยมบูชา พรจงช่วยรักษา ประชาขอจงสุขสรานร่มเย็น เมื่อจับจีบได้พระกรขึ้นลง จงสมประสงค์บูชาลงให้สมหมายหมอลำใจเกินร้อยทั่วทีมงานทั้งหญิงชาย ต่างมาดหมายบูชาวะน้ำรุง ดุจดวงแก้วแพรวใสพราวมณีช่างสุดสีบารมีแพร่จำรายทั่วทุกปีมันพไมแม้นรำเรียงราย ขอมาดหมายสมฤทัยใจวจี ขอมาดหมายสมฤทัยใจ วจี สุดวางสีอัญชุลีขึ้นเกศา ขอพรนำพาอันเดชาน่าชื่นชม การแสดงวันนี้ให้ราบรื่นบรรเลงสม สุขอารมณ์สมหมายทั้งหญิงชาย ที่มาดหมายบูชาพนมรุ้ง ปราสาทนำรุงที่นับถือและบูชา ให้เป็นดังแสงทิตยาโรดเมฆาใสสว่างฟ้าทั่วภาราภายพื้นคน
สมบันดาลดลใจเกินร้อย น้อมลงบูชา
ชา
ตราบใดไม่สิ้นแสงสุริยันและจันทรา ตราบนั้นศรัทธาพระศิวะเจ้าไม่เสื่อมคลาย ตราบใดที่เหมันคิมหันหัวสานาบนเวียนตราบนั้นพระนมรุ้งยังตะงาณดินแดนนี้ ใบบัวขอบคุณครับขอบคุณโดยยิ้มเสียงปรบมือขอบคุณทุกกำลังใจจากพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำศิลปินของผมพิธีกรหนุ่มนิรันดร์เพชรศิลาพร้อมด้วยทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตกับพระทางพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกับสวัสดีนะครับแล้วก็กราบขอบคุณทางทีมงานคณะผู้จัดใหญ่ใจดีครับผมทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นนำความสุขความบันเทิงหมอลำใจเกินร้อยเดินทางมามอบความสุขให้กับพี่น้องทางอำเภอพานทองพี่น้องชลบุรีค่ำคืนวันนี้ขอบพระคุณทางเจ้าของสถานที่พี่ๆผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองพร้อมด้วยพี่น้องแฟนเพลงแฟนคลับที่เดินทางมาให้กำลังใจค่ำคืนวันนี้ขอพี่น้องมีความสุขกับการรับชมทีมงานหมอลำใจเกินร้อยหากค่ำคืนนี้มีคำพูดไหนกิริยาท่าทางการแสดงไหนไม่สมควรไม่เหมาะสมสิ่งที่ลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตกับประทานอภัยพี่น้องแฟนเพลงไว้ณที่ตรงนี้นี่คือความจริงใจจากลูกหลานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆชีวิตครับ ศิลปินจากเมืองตักกศิลามหาสารคามเอกลักษณ์ลำนาตะกรทำนองขอนแก่นหมอลำร่วมสมัยหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าโดยการนำทีมงานของพระเอกหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยสิริชัยค่ำคืนวันนี้ร่วมกับผู้จัดใหญ่ใจดีครับทีมงานพระประแดงโปรโมชั่นนำพาความสุขมาหาพี่น้องบ้านเก่าพันทองนะครับผมพี่น้องชลบุรีค่ำคืนนี้พี่น้องพระรามนอกรีบเร่งมือไวซื้อบัตรเข้าสู่สถานลานเพลินกันได้เลยคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบเริ่มต้นขึ้นแล้วมอบเป็นความมวลความซื่นคำขึ้นมือนี้นะครับช่วงทุ่มหนึ่งอาจจะมีฝนมาในจักน้อยหลังจากที่ นะครับผมสองทุ่มโดยประมาณหมอลำใจเกินร้อยเริ่มนะครับเตยทาพี่ทาน้องฝนก็เริ่มหยุดนะครับให้พี่ได้น้องได้เข้ามามวนน้ำกันคำขึ้นวันนี้กับหมอลำใจเกินร้อยขอเสียงพี่น้องแฟนคลับแฟนเก่าแฟนประจำหมอลำใจเกินร้อยได้แล้ว ขอบคุณความหักความแพงครับอัปเดตทุกๆระบบทุกๆมิติปรับเปลี่ยนสคริปต์เนเพื่อตอบแทนพระคุณของพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำปลายสายปลายฤดูกาลก่อนที่สิบพิษตำนานในฤดูกาลปีที่เก้าหมอลำใจเกินร้อยนำผ้าความสุขฝากตอนพี่ตอนน้องนะครับเครื่องดื่มในเย็นสองฝากฟังรอบบริการพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำอยู่มวลซืนนำกันจนหอดวินาทีสุดท้ายขอนำพาพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำเข้าสู่บรรยากาศความสุขความบันเทิงคอนเสิร์ตหมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้าเชิญครับ จากวันนั้นสู่วันนี้ที่ประจักษ์ แฟนแฟนรักเมตตาไม่ห่างหนี เวียนมาครบคันรอบในเก้าปี เสียงดนตรียังดังก้องจวบนิรันดร์ ผู้ไทยในถิ่นอีสานแดนบ้านป่า สู้สันต่อสืบสานไว้ในอีสานใจกระร้อยชื่อนี้สืบชานาสุขสำราญบริบาลแฟนหมอ ศิลปินจากเมืองตะกศิลามหาสารคามหมอลำใจกระร้อยมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
เสียงลำขับกล่อมแผ่นดินประสานเสียงพิณจากดินแดนอีสานแสงสีเสียงสุดอลังการสร้างสรรค์ผลงานสืบสานวัฒนธรรม เดินตามรอยฮีปอหมอลำเสียงพิณแคนกระหน่ำปลุกพลังใจ เส้นทางสายนี้คือเส้นทางของหัวใจ ก้าวปีเราต้องก้าวไปก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อย โอ้ ละนอ โอ้ละนอ โอ้ ละนอ
ขอบคุณทุกคนที่บันดลส่องแสงสว่างเริ่มตั้งแ
แต่ต้นทางจุดประกายให้มีความฝัน ทั่วแคว้นแดนไทย เที่ยวเดินสายด้วยรักผูกพัน ศรัทธาเจ้าภาพให้นั้น ยังเฝ้าฝันไม่มี เสื่อมคลาย
ขอบคุณศรัทธา ที่เมตตาให้ความเชื่อใจ ขอตอบแทนด้วยผลงานใหม่สุดวิไลด้านการแสดง
เสียงแคนบ่สิ้น โอ้เสียงพิณที่เราหวงแหน
เสียงลำยังใจแฟนแฟนสุขทั่วแดนแทนคำขอบคุณ
เอาผลงานที่สู่สายตาเก้าปีผ่านมาคือภูมิคุ้มกัน สร้างด้วยจิตวิญญาณจารึกเป็นตำนานบนแผ่นดินอีสานยอมหัวใจให้ใจแข็งทนทานเพื่อสืบสานตำนานศิลปวัฒนธรรม
เส้นทางสายนี้คือเส้นทางของหัวใจ เก้าปีเราต้องก้าวไปก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อย
เก้าปีเราต้องก้าวไปก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อยเก้าปีเราต้องก้าวไปก้าวด้วยหัวใจ เกินร้อย โอ้
หมอลำใจเกินร้อยมาแล้วนะ
บริษัทเฮเวลี่ดีไลท์จำกัด สื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจรผลิตภัณฑ์บอสแค